จะบอกว่าจุดนี้ต้องสะอาดแกะมันออกมาดูบ้างน็อตแค่2ตัวเอง ช่องสี่เสาเนี่ย มันจะสัมพันธ์กับไอ้ตรงนี้ เวลามันอยู่ข้างบนมันก็จะอยู่อย่างนี้ เห็นเบ้านี่ไหม ตรงนี้ก็ห้ามขาดห้ามเปื่อยห้ามแข็งเกินไปอ่ะมันก็จะไม่กระชับมันก็จะเข้าไปที่เบ้า ต้องอยู่อย่างนี้ ไอ้สี่เสาที่ว่าเนี่ยนอก2ใน2เนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ดูดน้ำมันเครื่องที่ค้างข้างบนเนี่ยกลับเข้าไป มันก็ผ่านปากเมื่อกี้ที่มีบูทมันก็จะดูดด้านในเนี่ยด้านล่างจะมีรูอยู่รูนึง นี่นะ มันสัมพันธ์กันกับข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยงอยู่อย่างนี้ ที่ข้อเหวี่ยงเนี่ยมันจะมีรูอยู่รูที่แกนกลางเลยล่างบนเนี่ยแล้วมันก็จะยิงยาวมาจนถึงใต้ตับเป็ดตรงนี้รูมันจะสัมพันธ์กันต่อเมื่อว่าลูกสูบมันขึ้นถีบตัวไปปื๊ดกระบอกสูบก็มีแรงดูดห้องนี้กับห้องนี้มันคนละห้องกันนะ ตรงนี้ดูด อันนี้มันกั้นมันก็ลมดูดมันเข้าทางนี้ถูกดูดจากตรงนี้ไอ้รูเนี่ยมันก็สูบตรงนี้กั้นด้วยไอ้ฝายาง มันก็จะเข้าทางนี้อากาศมันก็จะดูด จนมาถึงตรงนี้ไงไอ้รูตรงนี้ข้างล่างเนี่ย มีแรงดูดมีแรงดูด มีแรงดูดก็มามีแรงดูด แล้วก็ขึ้นมามีแรงดูดไอ้เสาสี่เสาสี่ต้นเนี่ยนั่นแหละครับคือการที่น้ำมันมันลงกลับเข้าไปที่แคร้งได้ก็เพราะไอ้ตัวเนี้ยกับไอ้สี่เสาเนี่ย มันดูดกลับลงไปตรงนี้ ก็ไปอยู่ก้นแคร้งด้านล่างเหมือนเดิม นี่
โอเคค่ะเอาที่ แก้วจะไปจ้า
หนูจะเป็นช่างโอ้โห